สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมนี่ก็ผมติวนะครับด้วยจะมาอ่าบอกนะครับว่า EPICGAME มันแจกเกมฟรีนะครับส่งท้ายปีนี้นะครับผมนะเป็นเกมอ่า Tomb Raider ทั้งหมด สาม ภาคเลยนะครับผมรวม ดี แอล ซี เหมาหมดเลยนะครับ ก็อันดับแรกให้คุณไปโหลดตัว Launcher EPICGAME มาก่อน ซึ่งง่ายๆนะครับ ถ้าไม่ไม่รู้ว่าดาวน์โหลดยังไงก็พิมพ์ไปใน YouTube ว่าดาวน์โหลด EPICGAME แล้วก็สมัครนะครับเขาน่าจะสอนหมดเรียบร้อยแล้วโอเค พอเราได้มาเรียบร้อยให้เราดับเบิลคลิกไปเลยนะครับ ในไอคอนมันนะโอเค พอเราสมัครเรียบร้อยมันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ให้เราเลื่อนลงไปเลยนะครับ เลื่อนลงไปนะนี่นะครับ มันจะเขียนว่าเกมฟรีนะครับผมแต่เกมมันมีเวลาจำกัดนะครับ ดูด้วยนะ คือถ้ามันผ่านเวลานี้ไปแล้วมันก็จะไม่ไม่ไม่แจกฟรีแล้วนะ คุณต้องไปซื้อเองนะครับ หรือไม่ก็ถ้ามันมีโอกาส เดี๋ยวเขาก็คงเอามารีแจกฟรีอีกรอบนะครับ อืม ถ้าถึงโอ้โหแต่คงอีกนานอะนะครับ โอเคก็อันดับแรกให้คลิกไปภาคไหนก็ได้นะครับ อืม อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นภาค Rise of the Tomb Raider นะครับผมนะ ก็ตอนแรกใครที่ยังไม่รับนะครับ มันจะเขียนว่าดาวน์โหลดนะครับ ให้คุณกดคำว่าดาวน์โหลดปุ๊บ แล้วมันก็จะ มันจะมีให้ยืนยันอะไรต่างๆนานาก็กดยืนยันตามมันไปนะครับ มันง่ายครับ มันเป็นภาษาไทยนะครับ ไม่ใช่อังกฤษ อ่านออกก็อยู่แล้วแหละนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ให้ทำตามแบบตะกี้อีกสองภาคเลยนะครับ จะได้รับได้ โอเค ส่วนใครถามว่าเราจะเข้าเล่นเกมตรงไหน ให้กดมาที่ใน Library นะครับผมนะ เออ แล้วก็พิมพ์ไปเลย T O M B หรือ Tomb Raider พิมพ์ไปแค่นี้ก็น่าจะเจอแหละนี่นะครับ ก็ให้กดติดตั้งไปเลยนี่กดตรงตัวหน้ารูปภาพเกมเนี่ย แล้วมันก็จะแสดงให้ติดตั้งนะครับ แล้วก็กดติดตั้งไปเลย แล้วมันก็จะติดตั้ง แล้วก็เข้าเกมเรียบร้อยนะครับผมนะ ก็ใครที่สายฟรีก็โชคดีมากเลยนะครับ <laughs> ผมถือว่าโชคดีมากเลยนะสำหรับยุคนี้ที่ Epic เกมมันแบบหมูมี Tencent อะหนุนหลังเออคือแบบ ผมอิจฉามากเลยครับ สมัยเด็กมันไม่มีแบบนี้เลยนะ ผมต้องโหลดเถื่อนแต่สมัยนี้คือเราไม่ต้องโหลดเถื่อนเราแม่งก็ได้เกมแท้มาแบบฟรีๆแล้วเกม triple A เลยอะเออ คุณคิดดูดิ สมัยเนี้ย ที่ใครแม่งยังเล่นเถื่อนอยู่นี่ ไม่รู้จะบรรยายไงแล้วนะครับ Epic แม่งโอ้โหสุดยอดขนาดนี้นะครับ โอเค นะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณครับ เออ ลืมบอก <laughs> ลืมบอกอีกอย่าง อ่า ไอที่เขาบอกว่ามันแจก ดี แอล ซี คือมันไม่ต้องไปรับเพิ่มนะครับ คือตัวนี้มัน มันรวม ดี แอล ซี มาให้อยู่ในแพ็คนี้เรียบร้อยแล้วครับ อย่างเช่นเกม of the Year ก็มี ดี แอล ซี อยู่ในตัวแล้ว อ่ะถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปดูในนี้ได้นะ มันจะอธิบายให้อยู่ นี่นะครับ นี่นี่นี่เห็นป่ะ เนี่ยมันจะอธิบายไว้แล้วเออว่าเวอร์ชันเนี้ยมันรวม ดี แอล ซี อะไรต่างๆนานาไปเรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เกมนี้มี mod nude นะครับ ก็ขอให้โชคดีสำหรับการเล่นเกมนี้ในช่วงวันปีใหม่สำหรับใครที่ไม่ออกไปไหนก็มาเล่นเกมนี้เขาดาวกันได้นะจ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณครับ มีอะไรสงสัยยังไงก็ใต้คอมเมนต์นะครับ จะพยายามตอบให้ดีที่สุดนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณครับ